หลังจากเขาเมืองแล้วโดนไปแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันแน่นแล้วเขาก็เอาตัวนี้ซักลงนะครับซักไปรอบๆไปละ
ซักเพื่อหยังค่ะ
นะครับ เพื่อให้ ดินมันล้วนนะครับดินมันล้วนเขาจะพ่วนมาได้ได้ถามันออกมาแล้วนะครับ เขาจะซักไปเรื่อยถ้ามันแน่นนะครับ
ให้มัน
แต่อย่าลืม สุดท้ายเขาก็ต้องขุดรอบๆนี่พี่น้อง เขาก็ต้องขุดดอกนี่ละขุดจากนี้มาให้เก่าอันละขุดลงไปลึกๆก็กบเข้าไปนี่
ยกโคกเนาะค่ะ
ครับโยกโคกลงนะเพื่อสกัดรากปาล์มมันเก่านั่นละพี่น้องแบบที่เคยเมื่อในคลิปก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันมื้อนี้ครูนันจะมาแนะนำวิธีการปลูกทุเรียนในสวนปาล์มอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเพื่อว่าจะแก้ปัญหา หากปาล์มที่มีหลายๆในสวนทุเรียนของเฮาเนาะค่ะถ้าพี่น้องผู้ใดเพิ่นประสบปัญหาแนวเดียวกันกะมาเบิ่งวิธีการปลูกค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮาเฮ็ดหยังเนาะค่ะ
มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาปลูกทุเรียนนะครับ
ค่ะ
ทดแทนต้นเก่า
ค่ะ
ที่มันขาดน้ำนะครับ เนื่องจาก การรบกวนของรากปาล์มนะครับ
ค่ะ แต่ก่อนมีต้นทุเรียนที่เฮาปลูกไว้ต้นหนึ่งอยู่นี่แม่นบ่คะ
ครับแม่นครับ
ค่ะ
ต้นนี้เขาปลูกพอหมู่อยู่แต่ว่าบ่ใหญ่นะครับจะเหลืองๆสิตายก็บ่ตายสิใหญ่ก็บ่ใหญ่นะครับคันว่าขาด
ค่ะ
คันว่าติดเชื้อโรคก็บ่แม่นนะครับติดเชื้อราเชื้อหยังก็บ่แม่นนะครับ
ค่ะ
เขาก็เลยลองขุดเมืองนะครับขุดเมืองปรากฏว่าทั้งลุมนี่
ค่ะ
ยังดินยังเป็นทรายยังเป็นผงอยู่นะครับบ่มีน้ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยสันนิษฐานว่าทุเรียนต้นนี้ขาดน้ำนะครับ เมื่อขาดน้ำแล้ว การน้ำเลี้ยงอาหารและการดูดอาหารของรากนี่
ค่ะ
มันก็สะดุดบ่ได้ก็ทำให้ต้นมันเหลืองนะครับ
ค่ะ
ก็เลยขุดนะครับ ขุดออกเพื่อเขาสิปลูกทดแทนครับ
ตัวนี้ขุดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ เขาจะขุดลงไปนี่ประมาณจัก50 เซนนะครับขุดออก ซี่กว้างๆแน่ครับจักประมาณเมตรหนึ่งไงละนะครับ
ค่ะ
เพื่อเขาจะเอารากปาล์มนี่ออกนะครับ
ตีเบื้องกว้างๆว่าง่ายเถาะ
ครับ เลิกจัก50 เซนนะครับเพื่อเอารากปาล์มออก
ความ
หลังจากนั้นแล้วเขาก็ จะเตรียมหลุมทำหลุมนะครับ โดยการ ผสม ปุ๋ยหมักนะครับที่เขาหมักไว้กับดินนะครับวันนี้ก็เลยจะเอา ต้นทุเรียนนะครับ พันธุ์ ชมพู่พ่านนะครับ มาปลูกแทน แต่ก่อนนี่มันจะเป็นพันธุ์ นกกระจิบนะครับอยู่นี่
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเขาจะลองเอาพันธุ์นี้มาเมืองนะครับ เพราะว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์โบราณ
โอ้
แข็งแรงทนทานต่อโลกนะครับ ชมพู่พ่านนี่มันจะเป็น ทุเรียนตระกูลเดียวกับ การย่าหอนนนะครับ
อ๋อ
ก็เลยว่าเสียมาปลูกเมือง
ค่ะ
ส่วนต้นอังคารเขาก็สิเตรียมมาปลูกกันครับ
ค่ะ
ปลูกเพื่อแก้ปัญหาเดียวกันนี่ละนะครับพันธุ์นี้เป็นพันธุ์นกยิบนะครับ
อ๋อตอนนั้นเป็นนกยิบ
เป็นพันธุ์นกยิบก็เป็นพันธุ์โบราณเหมือนกันนะครับ มีรสชาติหวานมันคล้ายๆกับหมอนทองครับพันธุ์นกยิบนี่
ค่ะ
รสชาติมันนะครับ ที่นี่เขามาเมืองวิธีการปลูกพี่น้องครับครับหลังจากเขาเตรียมหลุมไว้เรียบร้อยนะครับคือเขา ผสมดินผสมปุ๋ยหมักเรียบร้อยแล้วนะครับครบหลุมครบอย่างดีแล้วนะครับ และกำจัดหากปาล์มรอบ หลุมที่เขาจะปลูกออกบัดแหละที่นี่เขากัด นำต้นลงมาให้เก่านะพี่น้องครับ ต้นนี้เป็นลักษณะต้นกิ่งขางนะครับพี่น้องกิ่งขางหรือกิ่งแผ่นนะครับ
ตัวนี้เป็นกิ่งขางเนาะ
ครับ กิ่งขางคอดีครับมันสิใหญ่ไว้นะครับ สิใหญ่ไว้กว่า กิ่งกระโดงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เพื่อนนี่จะบ่ได้ไปเลี้ยงหลายส่วนนะครับ หลังจากเขา ตัดทุ่งแล้วเขาก็มาดูมันพี่น้องครับ ว่าหากมันขดบ่นะครับ
ตัวนี้หากบ่หลายเนาะ
ครับ ตัวนี้หากมันขดเห็นบ่พี่น้อง เพราะมันเป็นต้นใหญ่ต้นเก่านี่
ค่ะ
พี่น้องก็บอกครับว่าต้นใหญ่มันตายนะครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ เขาก็ตัดออก
ตัดหากคดออก
ตัดหากขดออกนะครับ เพื่อให้มันแตกหากใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วหากมันจะแทงลงหลุมบาน เขาก็ตัดออก
ตัดออกบ่ต้องย่านว่ามันตายว่าซั่นค่ะ
ครับ
ถ้าบ่ตัดแฮงจะตาย
ถ้าบ่ตัดนี่มันก็สิวนนะครับมันก็สิ ม้วนม้วนอยู่มันสิบ่แทงลงหลุมนะครับ
หากใหม่ก็จะบ่เกิดว่าง่ายซะค่ะ
ครับ หลังจากนั้นก็มันบีออกนะครับขยายห่างของน้ำนะครับ ขยายห่างของทั้งขาง นะครับ ที่นี้แล้ว เขาก็ดินมาเก็บมาจับมันหลบพี่น้อง นะครับ
โอ้เอามาตั้งไว้แบบนี้ว่าซั่นนะคะ
ก็มาตั้งแนวนี่นะครับพี่น้อง
บ่ต้องว่าเฮ็ดเอาก้อน ละเอียดมาก
ครับ
เป็นหยังคือตั้งแบบนี้ค่ะ
ตั้งเพื่อว่าให้มันโป่งนะครับบ่ให้ดินมันแน่น เพราะงวดก้อนนั้น
โอ้
ดินมันแน่นนะครับ
อ๋อ
ดินมันแน่นแล้วหากมันบ่เดินน้ำมันลงบ่ได้หากบ่เดิน
อืม
สุดท้ายก็เหลืองเหลืองบ่เจริญเติบโตหาก บ่ใหญ่
ค่ะ
เขาก็ปลูกปูนใส่พี่น้อง ดินกบกบกบไปเสร็จละ
ค่ะ เฮ็ดเป็นก้อนโคโลเคเลว่าง่ายๆซะ
ครับ
บ่ต้องเฮ็ดเป็นให้มันดินละเอียดให้มันมีโพรงอากาศ
เพื่อมันเป็นโพรง ครับ ให้หากมันซ่อนไส้หาอาหารง่ายนะครับ
ค่ะ ตัวนี้คือเป็นช่วงข้างในของต้นทุเรียนเนาะค่ะเฮ็ดเป็นโพรงๆโป่งๆไว้แบบนี้
แน่น ไม่ต้องแค่ง่ายเลยพี่น้อง ห้องที่เก่าจงไว้ไม่ต้องถ่วม
อืม
จงตุ่มมันไว้จักนิ้วหนึ่งนะครับโผล่จากพื้นดิน
ค่ะ อ๋อต้องให้ตุ่มมันโผล่ขึ้นนำ
ครับ เพราะว่าเพื่อนนี่ จะเป็นหาก ตะขาบหากินข้างบนนะครับ
ค่ะ
เขาก็แล้วนะครับ
โอ้ แต่สรุปแล้วเขาก็วางบนพื้นคือเก่านั่นล่ะค่ะ
ครับ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ใส่ดินละเอียด
เพียงแต่ว่า ค่ะตอนเอาดินมากบเขาก็จะใส่ดินที่มันเป็น
ครับ
ก้อน ใหญ่ๆเพื่อให้มันมีช่องว่างของอากาศเนาะค่ะ
ครับหลังจากเขาจะจังทำโคน ซึ่งเฮ็ดโคกใหม่
เอา ก็เฮ็ดโคกคือเก่า
ครับ นี่ละ พี่น้องซ้ำนี่ก็แล้วนั่น
ค่ะ เฮ็ดง่ายแท้ <laughs> พี่น้องบ่สิว่าคือเฮ็ดง่ายแท้ปาดข่อยปลูกยากกะดอกยังบ่ติดอยู่
หลังจากนั้นเราก็เติมแกบลงไปอีกพี่น้อง เติมแกบลงไปนะครับเพื่อให้ แกบนะครับไปแทรกอยู่ตามโพรงดินโพรงอากาศเท่านี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อบ่ให้ดินมันแน่นนะครับ
ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่ะสรุปแล้ว
ครับ ซ้ำไปพี่น้องแล้วนั่นกระจัดให้มันตรง
ค่ะ
นะครับลัก ไม่เดี๋ยวสายหนึ่งกดลงให้มันแน่นนะครับเพื่อให้มันหยุดต้นไว้นะครับ
ค่ะ
หรือบ่สั่นเราก็หาใหม่มาซับใหม่ นะครับให้มันแน่นแล้วก็มัดไว้เพื่อกันลมกันโชก
ค่ะ
มันจะบ่โยกนะครับหางมันจะบ่ค่อน พี่น้องอย่าลืมนะพี่น้อง ล้างใบนี่ให้มันหันไปทาง ทิศตะวันตกนะครับ
ค่ะ
เพื่อว่า บ่ให้ปากใบข้างที่มันอยู่ข้างล่างนี่
ค่ะ
ด้านหลายๆถือแดดหลายนะครับ
ค่ะเอาหันหน้าใบไปทางตะวันตกเนาะค่ะ
ครับ
มานี่พี่น้องเพิ่นถามมาว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นกิ่งกระโดงนะคะมันก็จะมีใบอยู่ทั่วรอบทิศทางเขาจะเฮ็ดจั่งใดซั่น ตัวเป็นกิ่งกระโดงนะคะ
กิ่งกระโดงนั้นมันบ่ยากได้พี่น้องเขาเอาด้านนี้ก็ได้เพราะว่ามันกิ่งรอบอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
พอล้างใบมันก็สิง่ายขึ้นจังซี่
ค่ะ
นะครับ เพราะมันจะรับแดดอยู่ตลอด
ค่ะ
แต่กิ่งขานกิ่งแผ่นนี่ครับ มันมีด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งนี่จะเป็นล้างใบ
ค่ะ
นะครับด้านหนึ่งจะเป็นปากไปข้างลุ่ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องหันด้านนี้ให้นะครับ
เพราะว่ากิ่งกระโดงนี่อันใบเพิ่นหลายเนาะค่ะ
นะครับ ไม่ครับให้มันแน่น คิดให้มันแน่นสนุกสนุก จากเดือน2 เดือนนี่ เขาก็เฮ็ดคือเก่านะครับให้ลักษณะเก่านี่ขุดไปก่อนมันก็ถิ่มได้เสียงถิ่มใส่ บกใส่บกใส่เก่านะพี่น้องปล่อยให้นี่พวกอากาศเดี๋ยวให้มันแน่น
ความหมายว่าหลังจากนี้ก็คือแล้ว
แล้ว
การจะมาเฮ็ดโคกก็ค่อยเฮ็ดอีกเทื่อนึงเทื่อหน้าแม่นบ่คะ
ครับโคกนี่ต่อเมื่อเอาใส่ปุ๋ยนะพี่น้อง
โอ้
การใส่ปุ๋ยนี่เขาก็สังเกตมั้งว่า ถ้ายอดอ่อนมันออกนะครับยอดอ่อนมันออกแล้วนี่ มันแทงยอดออกมาแล้วมันเป็นเพศฉลาดมันแก่แล้วเขาก็ยังใส่ปุ๋ยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่มันยังอ่อนอยู่นี่เขาจะใส่ปุ๋ยบ่ได้เพราะว่าหากมันผึ่ง ขยายนะครับ
ค่ะ
เขาก็ต้องใส่อีกประมาณสัก 2-3 เดือนนะพี่น้องเขาก็ตีโคกไปอีก
ค่ะตัวนี้ก็คือแค่ให้น้ำอย่างเดียวก็พอเนาะค่ะ
ครับ น้ำของเขานี่ จะเป็นน้ำที่ผสมกับ น้ำหมักสังเคราะห์แสงนะครับ
ค่ะ
น้ำหมักสังเคราะห์แสงในข้อดีมันนะครับเพราะมันจะมี ส่วนผสมของไข่
ค่ะ
ชูรส และกะปิซึ่งกะปินี่เป็นไข่ตัวซ่านนะครับ
ค่ะ
มันจะซอย ในเรื่องของการเร่งความเจริญเติบโตนะครับ
อ๋อ
กระตุ้นการแตกรากแตกใบ
ค่ะ
นะครับและกำจัดพวกเชื้อ โรคที่เป็นปฏิปักษ์กับต้นไม้นะครับ
ค่ะ
ฆ่าเชื้อโรคที่บ่ดีเชื้อบ่ดีนะครับ
ค่ะ
เขาก็โฮดไปนี่ละ อย่าลืมนี่พี่น้อง ระว่างเขาตรงเมืองเรื่อยๆพี่น้องว่า ต้นเขามันแน่นบ่นะครับ
ค่ะ
ถ้ามันแน่นเขาต้องหาเหล็กมาแทงนะครับหลังจากเขาเมืองแล้วโดนไปแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันแน่นแล้วเขาก็เอาตัวนี้ซักลงนะครับซักไปรอบๆนี่ละ
ซักเพื่อหยังค่ะ
นะครับ เพื่อให้ดินมันล้วนนะครับดินมันล้วนเขาจะพ่วนมาได้ได้ทางมันออกมาแล้วนะครับ เขาจะซักไปเรื่อยถ้ามันแน่นนะครับแต่อย่าลืม
ให้มัน
สุดท้ายเขาก็ต้องขุดรอบๆนี่พี่น้อง เขาก็ต้องขุดดอกนี่ละขุดจากนี้มาให้เก่าหันละขุดลงไปลึกๆก็กบเข้าไปนี่
ยกโคกเนาะค่ะ
ครับโยกโคกนะเพื่อสกัดรากปาล์มมันเก่านั่นละพี่น้องแบบที่เคยเมื่อในคลิปก่อน
ค่ะ ค่ะ กะ
ครับซึ่งกระบวนการนี่ก็จบนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ถามมานะครับหรือว่าเมืองก็ได้
ค่ะกะอันนี้ก็คือเป็น ที่สวนของเฮาพ้อนะคะพ้อปัญหาถ้าแม่นว่าพี่น้องพ้อปัญหาแบบนี้คือกันเพราะว่าหลายคนเพิ่นก็สนใจอยากจะปลูกทุเรียนในสวนปาล์มคือกันนะคะเพิ่น ทางคอมเมนต์มาในYouTube ของเฮาว่าถ้าเพิ่นมีสวนปาล์มแล้วเพิ่นอยากปลูกว่ารากมันหลายจังซี่เพิ่นจะสามารถปลูกได้บ่อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่สวนของเฮาใช้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณ วิทยากรหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ